สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม เอ่อชมบรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วง เช่นเก่าเช่นเคยครับพักงานครับช่วงนี้ไม่มีงานนะครับเด้อทีมงานกะ นะครับอยู่ ซ่อมแซม ระบบเวทีเครื่องเสียงครับ เอ่อ พวกระบบรถแน่นะครับนี่ครับ ครับฝากไว้นะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บริการเวทีเครื่องเสียงรถแห่ ภาพยนตร์นะครับจอ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับ เวทีหน่อยเวทีใหญ่ มีเบิดครับ เสียวๆเป็นหมอลำ ก็มี ครบสุดเลยก็มีนะครับเด้อนี่ครับ เวทีนะครับหรือจะเป็นแต่ เขาแต่เครื่องเสียงกันเลยครับ <coughs> นี่ครับรถสิบสองล้อติดเครื่องเสียงระบบไฮดรอลิกครับผม อ่าไปงานถึงมาใหม่ๆครับนี่ ไปงานหนึ่งงานไปกับนกยุงทองครับช่วงนี้กับ งานกะห่างๆในจังหน่อยครับไปมีการมีงานเอินใส่ครับ ครับ ระบบเครื่องเสียงเราก็มีเฉพาะไปเฉพาะเครื่องเสียงครับ รถแห่หน่อยรถแห่ใหญ่ภาพยนตร์จอเล็กจอใหญ่มีหมดนะครับ อ่าเนี่ย รถ หากไม้ หลายขนาดเวทีเครื่องเสียงเออ และสำหรับ ออนทั่วสองครับอุบลไซส์ซานะครับนะครับจุดผมเองครับ นะครับ ตามเมื่อได้ว่างจาก วงแสงทองฟินแลนด์บ่มีงานก็รับงานที่เก่าครับผม ไปเฉพาะ ที่มีงาน เมื่อได้บ่มีงานก็สามารถไป กับหม่องอื่นได้ครับว่าแต่เขาจ้างเนาะครับเนาะ เออ มีงานกับประมาณวันที่สิบแปดนะครับอยู่อยู่บ้านหินเหล็กไฟนะครับเป็นเป็นงานวันเกิดของน้องนาริตะนะครับ ไลฟ์กลุ่มปิดร้อยถึงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับนาริตะไลฟ์นะครับเนาะ เออไลฟ์วันที่สิบแปดสิบเก้าว่างนะครับยี่สิบ สิบเก้าก็ทีมงานเขาก็จะเดินทางไปพุ่นเลยทางบางปะกงนะครับชลบุรีพุ่นนะครับเนาะ เออพอกันครับ สำหรับ เอฟ ซี ทางชลบุรีทาง บางปะกงนะครับ นะครับช่วงนี้กับฝนก็ <coughs> ฝนก็เริ่มหายไปแล้วครับเริ่มบ่มีนะครับ ครับบรรยากาศที่โกดังเราก็นี่ครับ ทีมงานกับซ่อมแซมเป็นจุดเป็นจุดไผจุดมันอ่านี่ครับบางรถบางล่าเพียบ ลายซะเหลือเกินอ่า รถแห่ก็ เป็นประดับไฟกันอยู่ อืม อยู่บางเป็นบางเป็นจุดเป็นจุดซ่อมแซม นี่รถเขาอู ยังเขาอูแล้วก็ซ่อมแซมบ่ว่าจะเป็นรถเป็นเครื่องเสียงเป็นเวที นี่ครับ นะครับ นี่ครับรถคันไหนเขาก็ซ่อมแซมดูแลกันไป นะครับยามว่างครับ ว่ายามออกงานเดี๋ยวไม่มีเวลาเบิ่งเลยครับเนาะอ่านี่ครับ ฝากไว้ได้เลยครับสำหรับทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผม นะครับรับบริการ เวทีเครื่องเสียงรถแห่ ภาพยนตร์จอ แอล อี ดี โครงทัศน์นะครับเครื่องปั่นไฟ เออหรือเสียเอา ครบวงจร เอาเวทีหมอรำนักดนตรีแดนเซอร์พร้อมทุกอย่าง คุยกันได้เคลียร์กันได้เอาตามราคา เจ้าภาพ กำลัง เจ้าภาพเสียเอา ราคาสำไรทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์จัดไปให้ได้ เปิดครับนะครับ โดยท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับโทรมาคุยมา ปรึกษากันไหนนะครับเด้อนะครับยามบุญมางานบุญกฐินครับผม อ่า ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับเด้อเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ